ครับอันนี้เป็นการแกะกล่องสั่งซื้อกล้องจาก Facebook Market นะครับ ก็สั่งไปวันพุธนะครับ ได้รับมาแล้ววันนี้วันศุกร์ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแกะออกมาแล้วเป็นอะไรนะครับ เพิ่งดูข่าวเมื่อวันสองวันที่แล้วสั่ง iPhone แกะออกมาเป็นปลากระป๋อง ก็รู้สึกเสียวๆเหมือนกัน แต่ก็ลองดูนะครับ กล้องตัวนี้ขอบอกก่อนว่าซื้อมาในราคา ไม่ไม่ไม่แพง เป็นกล้องมือสอง เป็น Canon นะครับไซ Cyber-shot G สิบสอง เป็นกล้องหลายปีแล้วล่ะนะครับ ผู้ขายแจ้งว่าไม่มีกล้องใช้งานได้ แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่มีไอ้ที่ชาร์จถ่าน ก็เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้อีกทีหลัง ครับก็ดู โอ้ มี bubble ห่อ ของค่อนข้างดีนะครับ นี่ค่อนข้างดีเลย ใส่มา โอ้ เยอะเลย มาลุ้นดูกัน อ่า เป็นกล้องจริงๆนะครับ โอ้ สวยงาม โอ้ สภาพ สภาพ ผมให้เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเลยนะ อ่า โอ้โห เนี่ยกลิ่นแบบนอนใหม่มาก โทษนะครับ ชอบชอบชอบดมชอบดม กลิ่นนอนใหม่มาก แต่ว่าก็ไม่ทำงาน เพราะว่า อ่า มี มีแบตเตอรี่ มี memory card โอ้แปดกิกเลย Transcend ด้วยนะครับ ของดีทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องรออะแดปเตอร์ เขาบอกว่าจะส่ง ส่งมาทีหลัง ใส่ไงล่ะนี่ อ่าใส่งี้ ทางทางทางผู้ส่งทางเจ้าที่เขาคนขายเขาบอกว่า เขาไม่มีอะแดปเตอร์เขาเลยสั่งซื้อให้ในในราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละแต่เขาเขารับผิดชอบค่าส่งให้ซึ่งซึ่งผมก็ว่าเขาเป็นคนที่โอเคมากเลยนะครับสำหรับผู้ผู้ผู้ค้ารายนี้ สวยงามกล้อง แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีว่าใช้งานได้ไหม แทบจะไม่มีรอยการใช้เลยนะเนี่ยผมว่า มันใหม่จริงๆอะเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเนี่ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย เป็นกล้องเขาเรียกว่ากล้อง Compact Compact Pro ครับ ที่มันสามารถที่จะเซตค่าต่างๆได้ของของ Sony นะครับ Power Shot อ่าเมื่อกี้บอก Cyber Shot พูดผิดไปนิดเป็น Power Shot G สิบสอง นะครับ ค่อนข้างใหม่เลย อาจจะไว้เป็นกล้อง กล้องสำรองจากกล้องปกติ ปกติใช้ตัวนี้อยู่ เป็น Nikon ดี เก้าสิบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้อง ที่ผ่านมาผ่านศึกสงครามมามามาพอสมควรนะ เป็นมือสองแล้วครับ หลายปีแล้ว แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ